วะค่ะก็จริงๆเต้ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงใช่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อเต้ยก็เพิ่งโชคดีมากๆได้เปลี่ยนอวัยวะไปก็คือได้เปลี่ยนไตไปค่ะแล้วก็
ที่ประสบการณ์ตรง
เต้ยก็เหมือนแบบมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ กับคนคือเขามีคนใจดีที่แบบแสดงเจตจำนงไว้แล้วคุณพ่อเต้ยก็ได้เปลี่ยนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า เต้ยไม่รู้จะตอบแทนเขายังไงเพราะเต้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครค่ะก็เลยรู้สึกอยากที่จะ ตอบแทนนะไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็เลยไปบริจาคอวัยวะของตัวเองค่ะ
คือตัวเต้ยเองก็บริจาคไปแล้ว
บริจาคไปแล้วค่ะ
ทั้งร่างกายเลยปะ
ทั้งร่างกายเลยค่ะก็คือบริจาคดวงตาแล้วก็อวัยวะที่สามารถใช้ได้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ตอนตัดสินใจใช้คิดขนาดไหนเรื่องการทำบริจาค
ไม่คิดเลยค่ะเพราะเต้ยเห็นเลยเพราะว่าอย่างคนที่บริจาคให้คุณพ่อเต้ยอะค่ะไตเขาสองข้างได้บริจาคให้คนสองคนแล้วก็เต้ยก็เชื่อว่าหัวใจเขาดวงตาเขาแล้วก็ตับหรืออะไรหลายๆอย่างก็ยังสามารถให้คนอื่นต่อได้ด้วยอะค่ะก็เลยไม่ได้คิดอะไรเลยไปบริจาคเลย
พอตัดสินใจบริจาคมันต้องดูแลตัวเองยังไงพี่เต้ย
ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ <laughs> ไม่เราบริจาคมันง่ายมากเลยนะคะเพราะว่าไปที่สภากาชาดไทยแล้วก็แค่เซ็นเอกสารเซ็นชื่อตัวเองอะค่ะแล้วเขาก็ให้บัตรมาจบแล้วค่ะคือแค่นี้เลยแต่ยังถามเขาเลยว่าอันนี้เสร็จแล้วเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมันง่ายมากๆแล้วก็เดี๋ยวนี้สามารถทำผ่านทางออนไลน์ได้แล้วด้วยค่ะ
เออ
อย่างความรู้สึกเราตอนนั้นตอนที่คุณพ่อรอการเปลี่ยนไตอยู่แล้วพออยู่
ค่ะ
วันหนึ่งก็ได้ไตมาจริงๆความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
จริงๆถ้าถามเต้ยอ่ะเป็น ผู้รอคอยเนาะเพราะเราก็มีความหวังเราก็อยากให้คนที่เรารักได้กลับไปใช้ชีวิตสบายๆเหมือนที่เขาเคยใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะณช่วงนั้นก็ได้แต่รอคอยแล้วก็มีความหวังค่ะแต่มันก็จะมี2ครั้งที่ทางโรงพยาบาลโทรมาแล้วบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคิวที่2เป็นคิวที่3นะจนกระทั่งประมาณเดือนที่10ค่ะที่รอมาเพราะคุณพ่อระหว่างรอคุณพ่อก็ต้องไปฟอกเลือดใช่ไปฟอกไตใช่ค่ะก็นั่นแหละค่ะพอโทรมาก็ดีใจมากๆที่คุณพ่อได้เปลี่ยนไตค่ะ
ไปฟอกไต หลังจากผ่าตัดมาแล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะคุณพ่อ
สุขภาพคุณพ่อตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีสามารถที่จะทานอาหารได้แบบที่ไม่ต้องกังวลมากๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตมีอิสระขึ้นมากๆเพราะว่าเมื่อก่อนต้องไปฟอกไตตลอดเลยใช่ค่ะ
แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้นค่ะแต่ว่าเคสของคุณพ่อเต้ยถือว่าเป็นเคสที่โชคดีมากๆค่ะเป็นแบบกรรมพันธุ์ก็เราก็จะยังรู้ว่าอ๋อยังมีเวลาแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่เต้ยรู้สึกว่ามีผู้ป่วยที่รอคอยอวัยวะอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการเดี๋ยวนั้นเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากชวนทุกคนให้ไปบริจาค
จริงๆจริงๆในความรู้สึกของพ่อเขาเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมาไหม
แน่นอนค่ะไม่ใช่แค่พ่อได้ชีวิตใหม่นะคะครอบครัวด้วยค่ะ
อ่าฮะ
คือ เต้ยว่าคนผู้ป่วยหนึ่งคนน่ะยังมีคนที่เกี่ยวข้องอีกหลายคนมากๆก็คือครอบครัวพอคุณพ่อได้เปลี่ยนคุณพ่อได้เหมือนมีชีวิตใหม่คนในครอบครัวก็ happy ไปด้วยแล้วก็เราก็ได้พาเขาไปเที่ยวมากขึ้นได้พาเขาไปทำกิจกรรมที่เรามีความฝันว่าเราอยากพาเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นฝากพี่เต้เชิญชวนหน่อย
ได
คนที่แบบว่ายังตัดลังเลตัดสินใจว่าบริจาคดีไม่บริจาคดีแล้วกลัวว่าบริจาคไปแล้ว
้ค่ะ
เกิดมาชาติหน้าจะมีมา 32 ทรมานไหม
ใช่ใช่มันจะมีหลายคนที่
หลายคนคิดเออ
อุ๊ยถ้าเราบริจาคอวัยวะแล้วเดี๋ยวชาติหน้าเราไม่มีอวัยวะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเต้ยรู้สึกว่าเอาชาตินี้ดีกว่าค่ะแล้วเต้ยก็รู้สึกมัน
อ่า
เป็นสิ่งที่เต้ยเจอกับตัวเองจริงๆนะแล้วมันมีคุณค่ากับชีวิตคนที่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆอะค่ะ เราเต้ยก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราทำดีในชาติเนี้ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำเราจะมีชาติหน้าหรือเปล่าแต่ถ้าเราทำดีในตอนนี้ยังไงถ้ามันมีชาติหน้าจริงๆเราก็ต้องได้สิ่งดีๆหรือเปล่าคะ ก็คิดว่ามันเป็นความเชื่อแต่ว่าอาจจะเป็นความเชื่อที่เป็นสมัยก่อนแต่ว่าสมัยนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วอะค่ะ
อ่ะเต้ยจ๋าครับนิดนึงจากมาตาลาดามาถึงตอนนี้เราไม่เห็นเต้ยทางหน้าจอทีวีกันอีกเลย
ใช่แล้ว
ไปไหนมาคะ
ก็รอคอยค่ะรอคอยก็พอดีมีการเลื่อนเปิดกล้องนิดหน่อยค่ะใช่แต่ก็ในช่วงก่อนหน้านี้เต้ยก็ทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างค่ะก็มีงานทางแฟชั่นงานไปอีเวนต์หรือว่าแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อไปหาของตกแต่งบ้าน
ไปหาของตกแต่งบ้านไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไปบ้านเขาใหญ่
เออ เออ
ก็ถือว่าได้ใช้ชีวิตค่ะ
งั้นแสดงว่าละครที่เต้ยรับก็มีแค่เรื่องเดียวจริงๆกับทาง GMMTV
ตอนนี้มี2ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ดันเลื่อนมาชนกัน
อ่าทีนี้เราจะยังไงคะ
ก็คือ ค่ะ
เราจะยังไงคะจัดคิวเป็นยังไง
ก็ต้องถ่ายพร้อมกันค่ะใช่จากที่แบบมีล็อกว่างๆก็คือเดี๋ยวต้องถ่ายทำงานน่าจะวุ่นมากๆในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
อย่างละครกับทาง GMMTV อินิกมาเนาะ
ใช่ค่ะอินิกมา
ใช่เป็นอินิกมาเป็นไงบ้างเต้ยตอนนี้โปรเจกต์มันจะเริ่มถ่ายแล้วทำไมมัน late มาขนาด
จะเริ่มถ่ายแล้วค่ะก็เต้ยเชื่อว่าทาง GMMTV ก็น่าจะทำบทให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ทำทุกอย่างให้ลงตัวตัวเต้ยเองก็ต้องไปเรียน
เวิร์กช็อป
ไปเวิร์กช็อปด้วยอะไรด้วยค่ะก็ อยากให้เราติดตามค่ะเพราะว่าเต้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็คิดว่ามันจะต้องดีมากๆแน่ๆค่ะ
คู่นี้เรื่องประกอบกับวินถูกไหม
ใช่ค่ะเล่นกับน้องวินด้วยค่ะแล้วก็จะได้เห็นเต้ยในมุมใหม่ๆน้องวินในมุมใหม่ๆแน่นอนค่ะ
เป็นไง ได้ไปเวิร์กช็อปกันบ้างหรือยังเต้ยกับวินเอง
กำลังจะไปแล้วค่ะใช่
ก็แสดงว่าตั้งแต่แถลงมาก็คือยังไม่ได้มีการเวิร์กช็อปหรือว่าอะไรกันเลย
ตั้งแต่แถลงมา ยังไม่มีค่ะเพราะว่าด้วยคิวพวกเราด้วยคิวผู้กำกับด้วยคิวน้องวินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยค่ะกำลังจะเริ่มแล้วก็เป็นอะไรที่เต้ยตื่นเต้นมากๆที่จะได้ทำงานนี้ค่ะ
จริงๆเราก็คงอาจจะได้เห็นบทคร่าวๆมาแล้วสำหรับอินิกมาสำหรับตัวเต้ยเองเป็นไงฮะมันต้อง challenge ความการแสดงของเต้ยมากน้อยขนาดไหนคือเราขึ้นชื่อเรื่องการแสดงเรื่องบทบาทอยู่แล้ว
Challenge ค่ะ challenge มากๆค่ะแล้วก็เต้ยอ่านแล้วมันๆนะคะรู้สึกว่าแบบหุย อยากเล่นอะไรเงี้ยคือก่อนหน้านี้ต้องพูดตรงๆว่าเต้ยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยในเรื่องการแสดงมันเหมือนกับเต้ยก็ได้บทอะไรคล้ายๆคล้ายๆเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหลังจากมาตาก็ยังจริงๆมันก็มีติดต่อมาแต่เต้ยรู้สึกว่าเอ้ยเต้ยอยาก challenge อยากทำอะไรใหม่ๆพอได้อ่าน Enigma ปุ๊บเต้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยแหละที่เต้ยอยากเล่น อันเนี้ยแหละที่อยากลองทำอะไรใหม่ๆ ใช่ค่ะก็จะได้เห็นแบบอีกรสชาติหนึ่งของการแสดงของเต้ย
งั้นแสดงว่าอาจจะไม่เคยเห็นเต้ยในรูปแบบรูปลักษณ์นี้มาก่อนเลย
คิดว่าไม่เคยเห็นค่ะ ใช่ โกนผมสรุป
อาถึงง่าย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่นี่กับวินเนี่ยการพูดคุยกันบ้างไหมฮะเต้ย
ค่ะ ยังค่ะพอยังไม่ได้เวิร์กช็อปก็ยังไม่ได้เจอน้องค่ะแต่ก็มีทักกันบ้างนิดหน่อย
ก่อน
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อ้าวพ่อมาแล้ว
อินเสิร์ตกับพ่อก็ได้จ้ะ
เจอกับพ่อก็ได้
เดี๋ยวออก
ชวนพ่อเข้ามานิดนึง พ่อสัมเดียวกับพี่เป๊กเลยเหรอ
พ่อสัมภาษณ์
พี่ พ่อมาสัมภาษณ์เลยกัน พี่เต้ยพาพ่อมาเจอหน่อย
ได้ค่ะ อันนี้จากช่อง อะไรนะครับ ช่องอะไรวะ ไม่ใช่อะค่ะ อยู่ในเพจอะไรอะค่ะ เออใช่ค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
แดนถ่ายรูปเต้ยกับพ่อยัง ได้ถ่ายแล้ว ขอด้วยนะ โอเคโอเค
โอเคไหมครับ